ในฐานกายเราดูน้ำย่อยออกในกระเพาะก็ได้หรือดูที่ใจเต้นถ้ามีใจเต้นเบาๆก็ดูเบาๆถ้าอยู่นานๆนานๆเข้าเดี๋ยวมันจะชัดเองเพราะอารมณ์ พอดูนานๆไปมันได้อารมณ์จิตใจไม่แส่สายฟุ้งซ่าน มันจะเริ่มชัดขึ้นมาเอง ถ้าเราไปเพ่งแล้วมันก็หายอีกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นมันเป็นมาเราไปติดในขั้นของอารมณ์สมาธิมาก นะอย่างหนึ่งมันก็ไปกดทำให้ไม่เห็น สภาวธรรมแต่ถ้าเราผ่อนลงมา เราดูแบบสบายๆแต่เราควบคุมจิตของเราให้อยู่ไม่ให้ฟุ้งซ่านไปทางอื่น เดี๋ยวส่วนละเอียดมันก็โผล่ขึ้นมาเอง นะ มันหายไปเราก็ตุ้นมาฐานกายให้ได้ ลมหายใจหายเราก็ไปดูฐานจิต งั้นถ้าเป็นสนักทางสมถะก็จะเห็นตัวผู้รู้เห็นตัวจิต อันนี้ก็ไปติดสมถะอีก เราจะเดินสายสมถะก็แล้วแต่ ถ้าจะเดินสายจะเข้าสู่วิปัสสนาต้องมีสัมปชัญญะด้วยมีสัมปชัญญะมีสติ นะมันเป็นการปล่อยวางจากความสงบระงับไม่เข้าไปยึดในความสงบแล้วก็ เพื่อให้ก้าวหน้าไปอีกตะเกียกตะกายไปอีกต้องมีสัมปชัญญะช่วยก็ทำให้รู้ชัด นั่นก็จะผ่านเรื่องของฌานสมาธิไปได้ โดยอาศัยความสงบนั่นเป็นบาทฐาน มีสัมปชัญญะมีสติ มันก็จะก้าวผ่านจุดนั้นไปได้ง่าย